โครงการเราชนะและม.33 เรารักกัน รายละเอียดเงินเยียวยาในระลอกใหม่จำนวน 2,000 บาทแบ่งจ่าย 2 งวด ก่อนจะไปรับชมกันนั้นอยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช่องว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยในเรื่องของโครงการเราชนะและม.33 เรารักกันในเรื่องของเงินเยียวยาระลอกใหม่มีรายละเอียดอะไรบ้างผมได้ทำการสรุปโดยย่อเพื่อเป็นการเข้าใจง่ายเราไปรับฟังกันเลยครับ ในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2564 มติครม.ได้กำหนดตารางการโอนเงิน ทั้งเราชนะและม.33 เรารักกัน โดยรายละเอียดมีดังนี้ ผู้ที่ได้รับการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับเงินในวันที่ 10 พฤษภาคม ปี 2564 จำนวนเงิน 1,000 บาทเป็นรอบแรก ส่วนรอบที่ 2 นั้นจะได้รับในวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2564 จำนวน 1,000 บาทอีกเช่นกัน และสำหรับผู้ที่ได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินรอบแรกนั้นจะเข้าในวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2564 จำนวนเงิน 1,000 บาท และวันที่ 2 ในวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2564 จำนวนเงิน 1,000 บาทเช่นกัน ต่อมา ผู้ที่ได้รับเงินผ่านบัตรประชาชนเงินเข้าครั้งที่ 1 ในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2564 จำนวนเงิน 1,000 บาท และครั้งที่ 2 ในวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2564 จำนวนเงิน 1,000 บาทเช่นกัน และส่วนผู้ที่มีคุณสมบัติในการรับสิทธิ์มีดังนี้ 1. มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ 19 มกราคม ปี 2564 2. ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 3. ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐข้าราชการการเมืองหรือผู้ได้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ 4. ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประมาณเกิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลล่าสุด 5. ไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลล่าสุด อย่างไรก็ดี จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติมาตรการเยียวยาโควิดในระลอกใหม่ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2564 มีมติเห็นชอบให้สนับสนุนวงเงินสิทธิ์เพิ่มเติมโครงการเราชนะและม.33 เรารักกัน โดยจะเพิ่มเงินคนละ 2,000 บาท โดยแบ่งเป็นผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะจำนวน 32.9 ล้านคน และผู้เข้าร่วมโครงการม.33 เรารักกันจำนวน 9.27 ล้านคน โดยใช้งบประมาณมากกว่า 85,500 ล้านบาท แบ่งจ่ายเป็น 2 งวด โดยจะแบ่งจ่ายงวดละ 1,000 บาท เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ